สงสัยเด็กเสิร์ฟแม่งสงสัยแล้ว นะใช่หรือไม่ใช่วะ
ใช่หรือไม่ใช่ ไม่เด็กเสิร์ฟทันเปล่า เฮ้ยนี่ตัวจริงแล้วเนี่ย อันนี้ตัวจริง ต้องถามว่าเด็กเสิร์ฟทันหรือเปล่า เด็กเสิร์ฟทันหรือเปล่า ไม่ทันหรอก
บางคน
คนที่เล่นดนตรีสดเขาก็ยังนึกอยู่ว่าไอ้นี่ตัวจริงหรือตัวปลอมวะ
ไอ้นี่ตัวจริงหรือตัวปลอม
เขาก็น่าจะรู้กันแล้วล่ะฟังออกเสียงมาเขาต้องรู้แล้วเป็นนักร้องแน่
ป้ายไฟหน่อยป้ายไฟหน่อย
คนนั้นเขารู้แล้วล่ะนะเขาใส่
เขารู้แหละ
ว่าเขารู้แล้วในห้องนู้น
พี่เบิร์ด ไม่ใช่
ทำไมพี่เบิร์ดไม่ร้องเพลง แต่ว่าตรงนู้นเลยนี่ขนาดในห้องนู้นยังสงสัยว่าใช่ตัวจริงเปล่าห้องนู้น
ในห้องเขางงว่าตัวจริงหรือเปล่า
เดินไปขอเลย บอกพี่ชัยบอกพี่ชัยบอกพี่ชัย บอกพี่ชัย พี่ชัย
เฮียฟ้าเฮียฟ้าของเรา อันนี้นะ
ขอเพลงไทยธนาวุฒิ